สวัสดีครับ 12 Million Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่ตลาดพรเพชรนะครับอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับ มาดูของป่านะครับ มีอะไร วันนี้มีตัวต่อนะครับ ตัวต่อของสูงนะครับ หากินมีหอยหอมนะครับ แล้วก็มีตัวต่อนะครับ วันนี้ช่วงเทศกาลนี้มีต่อนะครับ ช่วงฤดูของมันนะครับต่อเนี่ย แล้วก็มีแมงกีโปมนะครับ แมงกีโปม มีเห็ดละโงกด้วยนะครับ เห็ดละโงกกำลังออกเลยนะครับล้างให้เรียบร้อยแล้วก็มีนะครับ โลละ200นะครับ เห็ดละโงกป่า ถ้าอยากได้เห็ดก็เชิญได้นะครับ ที่ตลาดแห่งนี้นะครับ พรเพชรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นตลาดเย็นนะครับ เริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ ก็จะมีของป่าให้เลือกให้ชมมากมายนะครับ วันนี้ก็จะมีเห็ดละโงก ตัวต่อ หอยหอมแมงกีโปมนะครับ แล้วก็มีเยอะแยะนะครับ มีแมงแคง ท่านใดที่สนใจก็มาได้นะครับ ที่ตลาดโคก ตลาดพรเพชรนะครับ เชิญเลือกซื้อได้นะครับ เห็ดละโงกหลายคักงามด้วยเพิ่นนะเห็ดละโงกล่างไว้แล้วก็มีนะครับ ชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้พาชมเห็ดละโงกนะครับ ตัวต่อนะครับ ตัวนางต่อนะครับ ซื้อไปแกงไปทำอาหารตามใจชอบได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ 12 Million Channel พาทุกท่านมาที่ตลาดพรเพชรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ